รับจ็อบคุยขยะจ้าเอาไหมจ้าเอาไหมจ้าจ็อบทำตัวแรดๆไปให้คนตบกันนะจ๊ะเอาใหม่จ้าเอาใหม่จ้าโหลดดีจ้าโหลดดี
ขายหวยนะจ๊ะขายหวยนะจ๊ะรางวัลที่หนึ่งจ้ะรางวัลที่หนึ่ง ค่ะ ตบได้เลยนะคะได้ดั่งใจเลยค่ะขอเงินค่าศัลยกรรมคืนหน้าด้วย
จะเอา
อะไรกันนะคนพวกนี้ จนละสิท่าเอาแต่ขายของมิทราบว่าจะมีโปรโมชั่นศัลยกรรมหน้าให้ฉันไหมคะ สวัสดีค่ะ ฉันคือนางเงือกนะคะ ใครที่เถียงว่าฉันไม่ใช่นางเงือกตบปากเดี๋ยวนี้ค่ะ ดูขาฉันสิคะ เป็นกรีบ ใครมองว่าไม่ใช่นางเงือกสายตาคุณไม่ดีแล้วค่ะ ตัดแว่นด่วนค่ะ ตอนนี้นะคะนางเงือกก็กำลังจะเดินไปหา นั่นมันโอ้ไม่นะ ใครทำเมนหกเนี่ย เดี๋ยวฉลามตามตูดโดนกัดตายเลยนะ เธอรู้ไหมนี่มันใต้น้ำใต้น้ำทำอย่างนี้ไม่ได้ มันเสียมารยาท ถ้าฉลามตามตูดเธอเธอจะต้องโดนกัดตูดแน่นอน นางเงือกรับไม่ได้ นางเงือกยังเห็นทุกคนรักกัน เพราะฉะนั้นคุณอยู่ไหน ฉันจะช่วยคุณเอง ฉันจะช่วยคุณเองค่ะ เอานั่นมันอีอ้วน อีอ้วน เฮ้ยเธอทำเมนหก ระวังฉลามนะ
ฟังมึงนี่แหละ
ระวังฉลามนะ อย่าเพิ่งอยากได้ลอตเตอรี่เธอมากเลยนะเธอรู้ไหม เลขนี้หวย โอ๊ยโอ๊ยไม่ไม่ไม่ตบหัวกูทำไมเนี่ยมึงจะซื้อ มึงอีเปรต เดี๋ยวก่อนหวยงวดนี้ออกอะไรอะฮะช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย เธอเดินไปไหนเอาหวยมาฉันซื้อก่อน
จับ ฉันให้โดนสิจ้า
ไม่โดนโง่จริงเลยงะ งะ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 ไม่โดนงะ เอาหวยมาก่อนมึงรีบไปไหนเอาหวยมานี่นี่แน่ฮ่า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 เจาะเข้าเป็นเต็มตูดไปเลยงะฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อนวิธีการง้างนี่แน่งะฮ่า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 เอาหวยมาให้กูเลขออกอะไรเลขออกอะไรมึงหมุนทำไมหมุนเป็นวงกลม วงกลมมาจากเลขศูนย์ เลขศูนย์สินะถ้าไม่ถูกหวยแล้วก็มึงตายแน่ถ้าไม่ถูกหวยแล้วก็มึงตายแน่เดี๋ยวรอก่อน นั่งนิ่งๆไปก่อนนะ ซีดอาซีดอาซีดอาอาเซบาซีโด
นางเงือกเจอเป้าหมายแล้ว เดี๋ยวนางเงือกจะไปถามลอตเตอรี่ พี่คะ ลอตเตอรี่เรานรีหรอกรีเครือ เอาตีหน่อยเอาตีอะไรอะเอา ตีสิเอา หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา หายไปเลยไปกับกาลเวลา อีนี่ไม่มีคนรักแล้วสงสัยลอตเตอรี่ไม่ถูกแน่นอนนะคะดิฉันก็จะไปหาคนอื่นต่อนะคะ เพื่อไปไถ่ตังค์นะคะแล้วไปซื้อลอตเตอรี่แล้วฉันก็จะถูกรางวัลนะคะ30 ล้านค่ะ30 ล้านรวยใช่แล้วฉันก็จะซื้อเรือดำน้ำนี่เธอนะแม่ค้าแม่ค้าตลาดสดมานี่สิจ้าขอปลาสดหนึ่งกระป๋องจ้า ปลาสดหนึ่งกระป๋อง กูดูย้อนแย้งนะเนี่ยเอามานี่มาช่างมันเถอะไปพี่ไปเอาไปกินปลาสดในกระป๋อง ปลาสดในกระป๋องคือเหี้ยอะไรวะกูงงมากเลยมานี่มาช่างมันเถอะสายการบินแอร์เอเชียนะคะนกแอร์ค่ะสนใจบินไปไหนดีคะไปญี่ปุ่นไหมคะมันกำลังระบาดเลยค่ะโควิดนะคะโควิดไปตายที่นั่นเลยนะคะโชคดีค่ะ
บินไปตีหัวพ่อมึงอะ
ตึงเดึงดึงมีใครอยากนั่งอีกไหมคะ มีใครอยากนั่งอีกไหมคะเดี๋ยวเครื่องบินจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะกรุณาปิดโทรศัพท์ด้วยนะคะ ถ้าโทรศัพท์นี่มีคนโทรมาเนี่ยนะบอกเลยสะเทือนทั้งเครื่องนะคะเพราะว่าเครื่องเราทำมาจากกล่องพลาสติกกระดาษค่ะ สรุปกล่องพลาสติกหรือกระดาษกูรู้สึกว่ากูย้อนแย้งหลายรอบแล้วได้โอ้สงสัยกูเข้าขาดโอ้ยสวัสดีค่ะแมลงสาบห้ามขึ้นเครื่องบินนะคะมันไม่ได้ค่ะมันสกมกจกกระเปรตนะคะ
ตาก็เหม็นอ้วกก็เหม็นอย่างนี้ใครจะไปชอบเล่าแมลงสาบไปไหนคะดิฉันมีโปรโมชั่นสำหรับคุณแมลงสาบนะคะจากปกติขาย2ล้านนะคะคุณได้เข้าเครื่องภายใน3ล้านเลยค่ะคุณอยู่ไหนคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะมาสีพวกโง่เอาของฟรีมาเลยล่ะ <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนปล่อยแม่ค้าตลาดสดแล้วนะคะฉันจะไปซื้อปลากระป๋องที่สดนะคะฉันละงงมากเลยค่ะแต่ฉันก็จะซื้อนะคะหวัดดีค่ะโอ้โหพวกนี้มันแซ่บอีพวกนี้มันแซ่บไม่ชวนฉันมันนี่เลยนะอีชุดเผือกอีชุดเผือกมึงมานี่อีเน่แม่ค้าตลาดสดมึงขายปลาหรือ เผือกเนี่ยคือชุดมึงมันแบบ มันม่วงมากเลยอะแกชุดแกมันม่วงมากนี่มึงบอกมานะ มึงขายอะไร
ขายตัว
มึงขายอะไร
เนื่องจากขายตัวนะคะเพราะฉะนั้นนั่งไปเลยค่ะอีโชการีนะคะไปละค่ะนี่สายการบินแอร์โอชงนะคะกำลังจะไปหาคนมานั่งเครื่องบินเพิ่ม คนนั้นคือใครคะ นั่นมันบุคคลที่ ได้รับราคาโปรโมชั่น30 ล้านใช่หรือเปล่ากูลืมไปแล้วโอ้โหหอยหมาตัวเล็กมากมั้งตัวเล็กมากมั้งก้มข้ามเนี่ยตัวเล็กเนาะน่ารักนี่เน่ข้ามไม่คิดเลยใช่ไม่แคทไม่แคทลอยโอเคนะคะเดี๋ยวดิฉันจะหาลูกค้าอีกสักคนดีไหมนะ โอ้สลับอย่างนี้มันต้องสลับ เครื่องไหนสั่นคะ ขอแบบสั่นๆนั่นมันโอ้โหอ้าวกูมองไม่ออกเหรออ้าวอีชิบหาย น่าจะเห็นเครื่องสั่นแล้วค่อยว้าไปพอดีแบบ ฉลาดนะโอ้โหสั่นยิกยิกเลยสั่นยิกยิกเลยสั่นยิกยิกเลยนะยิกยิกเลยเด้อมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เดี๋ยวก่อน นี่กลัวมันผิดเครื่องใช่ไหม
เมื่อกี้ดิฉันรู้สึกว่าจะเกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะคะแต่ตอนนี้ฉันก็เจออี ช่างมันเถอะค่ะใครก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าฉันจะตีมันค่ะให้ตายไปเลยค่ะเฮ้ยพ่อหนุ่มคะเคยแว่นแตกปะครับพี่เป็นสกอยเก่าปะครับ พี่ซิงไปแล้วเหรอครับอย่าพึ่งนะครับน้องกำลังหาของ โอ้เอาไอชิบหายเอาลงไปแล้วช่างมันเถอะมาค่ะพี่ค่ะพี่เคยเห็นสกอยไหมคะหนูเป็นสกอยหน้าค่ะพี่อิจฉาไหมค่ะ
นี่แหละสกอยอีหอยหมาหุบปากไปเลยกูรำคาญพูดมาก
พี่โดนนางนะคะหนูเป็นแอร์โฮสเตสแต่หนูก็เป็นสกอยแต่หนูก็เป็นนางเงือกลาก่อนค่ะ Goodbye see you again next year.